พี่คะพี่คะจริงไหมว่ามีงบแค่หลักพันก็สามารถสร้างอาชีพกับเต็งหนึ่งได้
ได้เลย เริ่มต้นแค่ 2,990 เท่านั้น
พี่คะแล้วในหนึ่งเซตเนี่ยมีอะไรให้บ้างคะ
อ่ะเราก็จะได้กระติกนะคะ สวยๆเลย เราก็ได้วัตถุดิบแก้วฝาช้อนหลอด นมผง แล้วก็ตัวคาราเมล 5 รสชาติ ป้ายเมนู แล้วก็ป้ายไวนิลหน้าร้านนะคะ
แล้วทั้งหมดเนี้ยมันชงได้กี่แก้วคะ
ชงได้ประมาณ 50 แก้วค่ะ แต่ถ้าเกิดของเราหมดใช่ไหม เราก็ไปซื้อมาเติม แล้วเราก็ขายคืนทุนได้เหมือนเดิมค่ะ
แล้วแนะนำขายแก้วละเท่าไหร่คะ
25-30 บาท กำไรครึ่งต่อครึ่งเลย ต่อแก้วพี่ก็จะขายได้ 10-15 บาทต่อแก้ว
แล้วถ้าเกิดคนชงไม่เป็นล่ะทำยังไง
ชงไม่ยากเลยค่ะ เพราะเรามีสูตรให้ เราสามารถศึกษาง่ายๆ ดูด้วยตัวเองได้เลย ในนี้นะคะมีต้นทุนบอกด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชงไม่เป็นหรือว่าอยากได้เมนูใหม่ๆ สแกน QR code เข้าไปนะคะ มีเมนูสร้างสรรค์อีกมากมายเลยค่ะ สามารถศึกษาดูได้เลย
แล้วถ้าหนูอยากจะซื้อชุดเนี้ยหนูจะซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ไม่ยากเลยค่ะ ตอนนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 80 สาขาทั่วประเทศใกล้บ้านคุณนะคะ สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลย ของเราไม่ใช่แฟรนไชส์นะคะ เราสามารถซื้อด้วยเงิน 2,990 เท่านั้น ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อยากรู้ว่าอร่อยไหมอ่ะชงให้กินสักแก้วได้ไหมคะ
จัดไปค่ะ เดี๋ยวพี่ชงให้กิน
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ขอแนะนำเลยนะคะกับแบรนด์นี้เฉาก๊วยเต็งหนึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นชุดสร้างอาชีพเริ่มต้นเพียง
2,990 เท่านั้น